วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมวิศวกรสาขากฟฉ หนึ่ง ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมครั้งที่ หนึ่ง โดยมีท่านจารุวัฒน์เนียมเล็ก ผู้ช่วยผู้ว่าการ ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุม โดยมีนายปริญญาศรีลาพัฒน์
ท่านที่ปรึกษา
ประธานชมรมวิศวกร
และท่านกรรมการ
สาขากฟฉหนึ่ง
บริหารชมรมวิศวกรกฟชหนึ่งทุกท่านนะครับวันนี้ก็
และคณะกรรมการชมรมด้านต่างๆเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์และในห้องประชุม
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการได้ให้เกียรติ เป็นประธานในการเปิดการประชุมคณะกรรมการบริหารชมรมวิศวกรกฟชหนึ่งวาระปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เนื้อหาในการประชุมจะเป็นการชี้แจงให้ที่ประชุมทราบ
ถึงหกสิบเก้า นะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้ว่าการครับ
แนวทางการดำเนินงานจากประธานชมรม งานกิจกรรมต่างๆ ที่มีแผนดำเนินการ และกิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งเสริมชมรม รวมถึงการจัดเก็บค่าสมาชิก การจัดกิจกรรมด้านต่างๆ พร้อมทั้งแนะนำคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ที่ดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้การดำเนินงานของชมรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสนับสนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้มีประโยชน์สูงสุดต่อไป